สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาดูแตงกวาในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนเห็นไหมคะ เนี่ยลูกอ่อนๆกำลังกินเลยค่ะ แตงกวาปลอดสารพิษ แม่มะลิซ้อนปลูกในกระถาง ทั้งหมด 6 กระถางนะคะ ปลูกแล้วก็วางไว้บนชั้นวางผัก แล้วแตงกวาก็ติดลูกแล้ว แล้วก็พร้อมกินได้แล้ว ไม่ได้ทำค้างให้นะคะ ปลูกแตงกวาในกระถางแล้ววางไว้ชั้นที่1 แล้วก็จับเถาของแตงกวาให้เลื้อยขึ้นชั้นที่2 ชั้นที่3 นี่เห็นไหมคะ แตงกวาก็จะเลื้อย ขึ้นชั้นที่2 เลื้อยขึ้นชั้นที่3 ก็จะ ติดดอกแล้วก็ติดลูก ให้เก็บกินได้แล้ว บางลูกก็ยังไม่โตค่ะ เนี่ย อันนี้ก็กำลังติดลูกเล็กๆนะคะ อยู่บนชั้นที่3ของชั้นวางผัก การปลูกแตงกวาแม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์ให้ดูด้านล่างนะคะ การปลูกแตงกวาการย้ายต้นกล้าแตงกวา ลูกนี้ก็กำลังจะโตนะคะ เนี่ย ฝั่งซ้ายมือของชั้นวางกระถางก็จะมีค้าง แม่มะลิซ้อนใช้ท่อ PVC นะคะ ทำค้างให้แตงกวา แล้วก็เอาเชือกฟางมาผูกให้แตงกวาเกาะเกี่ยวค่ะ นี่ กำลังติดดอก ก็จะมีทั้งดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมีย นี่จะเป็นกระถางแตงกวานะคะ นี่เป็นต้นแตงกวากระถางนี้จะมีอยู่3ต้น อันนี้ก็กระถางแตงกวามีอยู่2ต้นนะคะ นี่ก็กระถางแตงกวามีอยู่2ต้นเช่นกัน จะเลื้อยขึ้นค้างท่อ PVC กระถางนี้ จะปลูกบนชั้นวางผักชั้นที่1กระถางนี้ก็ปลูกไว้บนชั้นวางผักเช่นกัน การบำรุงแตงกวาให้ติดดอกติดผลเร็วๆก็ ใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ใส่ ครั้งละ1ช้อนโต๊ะ 1 เดือนใส่ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพ ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวแตงกวาจะสำลักปุ๋ยตาย นี่เห็นไหมคะ กำลัง ติดดอก แล้วก็ติดผล ดอกเหลืองสวยเชียวค่ะ รดน้ำทุกวัน วันละ1ครั้ง จะรดเช้าหรือเย็นก็ได้ แตงกวาในกระถางของแม่มะลิซ้อน ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนี้พอหมักเสร็จประมาณ 2-3 เดือนต้องตากแดดก่อนนะคะ ตากแดดให้แห้งแล้วค่อยมาใส่พืชผักผลไม้ของเรา ใส่ถ้าในกระถางใส่ครั้งละ1ช้อนโต๊ะพูนๆพอนะคะ พร้อมกับพรวนดินแล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพ ไม่มีเพลี้ยนะคะ เพราะว่าจะมีแมลงกินเพลี้ย แมลงนี้จะเป็นประโยชน์เพราะว่าจะผสมเกสรของ ดอกแตงกวาตัวผู้กับดอกแตงกวาตัวเมียให้ แมลงมีประโยชน์อย่าใช้สารเคมีไปฆ่าเขานะคะ บ้านแม่มะลิซ้อนไม่ได้ใช้สารเคมี ก็จะใช้ น้ำหมักชีวภาพ แมลงก็จะมาตอม แล้วก็จะผสมเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียให้ บ้านแม่มะลิซ้อนก็จะเข้าระบบนิเวศเต็มตัวนะคะ อย่าลืมรับชมนะคะ วิธีปลูกแตงกวาในกระถาง วิธีย้ายต้นกล้าแตงกวา แม่มะลิซ้อนก็จะแปะลิงก์ให้ดูด้านล่าง ไปดูกัน วันนี้พามาชมแตงกวาในกระถาง รุ่นต่อรุ่นเป็นติดลูกทุกข้อนะคะ ลูกไหน โตแล้วก็เก็บกิน ลูกไหนเล็กอยู่ เราก็รดน้ำบำรุงดิน บำรุง ปุ๋ยให้แตงกวาต่อไปก็จะเก็บกินได้นานนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนพามาดูแตงกวาในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนที่ปลูกแล้วก็ติดลูกติดผลให้กินแล้วติดดอกแล้ว หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามที่แปะลิงก์ด้านล่างวิธีปลูกแตงกวา วิธี ย้ายต้นกล้าแตงกวา พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ